สวัสดีครับ พบกับผมนะครับธนาเพชรคาร์เซ็นเตอร์นะครับ วันนี้นะครับ มีรถสวยๆมารีวิวให้ดูกันอีกแล้วนะครับ กับคันนี้เลยนะครับ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม Sport High Connect นะครับ คันนี้นะครับรถเป็นรถปี สองพันสิบแปด เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับ เพิ่งได้มาเลยครับ ก็เอามารีวิวด่วนๆให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ รถปี สองพันสิบแปด มีอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปชมรายละเอียดของตัวรถกันนะครับ แต่ขอเปิดราคาก่อนเลยนะครับ ว่าราคาตัวนี้อยู่ที่ สี่แสน หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ได้รถสวยๆ ปีใหม่ขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดของตัวรถกันนะครับ ไปครับ อ่าเดี๋ยวผมพามาดูด้านหน้าของเขากันก่อนนะครับสำหรับ Mazda สอง คันนี้นะครับ ด้านหน้านะครับ ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าของเขานะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี Chrome Projector นะครับ พร้อม Daytime Running ในตัวนะครับอ่าพร้อม Daytime Running ในตัว กระจังหน้านะครับเป็นก็จะเป็นสีสีกันเมทัลลิกนะครับเป็นสีกันเมทัลลิกนะครับ ไฟสปอตไลท์คู่หน้านะครับ ก็จะเป็นแบบโคมสีดำครับ เป็น แอล อี ดี นะครับ สวยๆเลยนะครับ มาดูในส่วนของด้านท้ายของ Mazda สอง คันนี้นะครับ ด้านท้ายครับก็สวยงามครับ ตัวนี้เป็นตัว ห้า ประตูทรงแฮชแบ็กนะครับ ท้ายสามารถเปิดได้นะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายนวัตกรรมใหม่ของ Mazda สอง นะครับ เซ็นเซอร์ parking ด้านท้ายตรงกันชนท้ายนะครับ จะมีให้ถึง สี่ จุดนะครับ ปลายท่อของเขาก็จะเป็นปลายท่อแบบไทเทเนียมนะครับ ด้านหลังนะครับ กระจกมีกับตัวไล่ฝ้าแล้วก็ไฟเบรกที่สามนะครับ อยู่ด้านนี้นะครับ ด้านบน ครีบฉลามนะครับ เสาอากาศวิทยุจะเป็นแบบครีบฉลามนะครับ ไม่มีสปอยเลอร์ท้ายนะครับ ชุดแต่งสปอยเลอร์ก็จะไม่มีนะครับ สวยๆครับ Sport High Connect นะครับ ด้านข้างของของเขานะครับล้อนะครับล้อจะเป็นล้อแม็กอัลลอยคู่ตัวจากโรงงานนะครับขอบสิบห้านะครับ ใส่ยางครับขนาดยางจะเป็นเบอร์ หนึ่งแปดห้าทับหกสิบห้า อาร์ สิบห้า นะครับเป็นล้ออัลลอยขอบสิบห้านะครับ มือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับกันสาดประตูไม่มีนะครับกันสาดประตูทั้งสี่บานไม่มีไม่ได้ติดตั้งมานะครับไฟเลี้ยวของเขานะครับเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับอยู่ที่กระจกมองข้างนะครับ สวยๆนะครับใครที่ชื่นชอบรถทรงแฮชแบ็กห้าประตูนะครับคันนี้ตอบโจทย์มากเลยครับ เรามาลองนั่งดูภายในของเจ้า Mazda สอง คันนี้สักนิดหนึ่งนะครับ ลักษณะท่าทางต่างๆนะครับ เบาะสามารถปรับสูงต่ำได้นะครับเออเบาะสามารถปรับสูงต่ำนะครับ นั่งสบายครับ โปร่ง Mazda สอง คันนี้นะครับผมว่าการออกแบบภายในก็ค่อนข้างกว้างครับนั่งสบายโปร่งสูงนะครับ ทัศนวิสัยในการขับขี่ ดีนะครับมองได้กว้างไม่มีจุดบอดสายตาที่เยอะเกินไปนะครับ ซ้ายขวาถือว่าโอเคเลยนะครับเราเลือกซื้อรถนั่งนะครับเราต้องนั่งนะครับ รถนั่ง สำหรับผู้โดยสารนะครับ ตอนหลังนี่คือเราต้องนั่งนะครับ นั่งเพื่อ อยากจะรู้ว่านั่งแล้วสบายไหมนะครับ เวลาผมเลือกซื้อรถนะครับ ทริคส่วนตัวเลยครับผมจะต้องนั่ง ของผู้โดยสารดูก่อนครับว่าสบายไหม อ่า ตัวนี้ก็ มีหมอนรองคอนะครับสามารถปรับสูงต่ำได้นะครับให้รับกับสรีระ ตัวนี้ถ้านั่งแบบสบายๆเลยนะครับคนหน้าก็สบายๆนะครับก็พอดีนะพอดีไม่เผื่อไม่เหลือเท่าไหร่นะครับ เพดานจะหัวนะครับก็โอเคครับเหลือเยอะครับ สองคนตัวใหญ่สองคนนี้ พอดีนะครับถ้าสามคนนี้ก็อาจจะแน่นนิดนึงนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูอีกจุดหนึ่งนะครับที่เวลาเราซื้อรถห้าประตูจะค่อนข้างเป็นปัญหาซะส่วนใหญ่นะครับเวลาเราจอดถอยจอดนะครับในที่จอดที่ที่ลักษณะจำกัดพื้นที่จำกัดนะครับ เวลาเราเปิดฝาท้ายนะครับ อืมคันนี้ไม่ต้องขยับตัวไปไหนเลยครับ ไม่โดนหน้านะครับเปิดง่ายปิดง่าย นี่ครับ พอดีช่วงแขนยืนอยู่กับที่ เปิด ไม่โดนนะครับรุ่นเลยนะครับนี่เปิดอย่างนี้ต้องถอยหลังออกไปห่างๆเลยนะครับไม่งั้นจะโดนหน้า อันนี้ถือว่าโอเคนะครับ อีกหนึ่งจุดสำคัญเลยนะครับสำหรับการเลือกซื้อรถมือสองนะครับเราต้องเปิดฝากระโปรงหน้านะครับ เพื่อดูว่า เครื่องยนต์มีจุดเยิ้มอะไรหรือเปล่าจุดมาร์กต่างๆของมุม เชื่อมต่อของ part ต่างๆนี่คือสมบูรณ์ไหมน็อตมีการไขมีการถอดอะไรหรือเปล่านะครับ คันนี้เดิมๆครับสวยงามครับน็อตไม่มีขยับนะครับ ซ้ายเดิมนะครับหัวน็อตยังเดิมอยู่เลย ซ้ายขวาเดิมหมดนะครับนี่ครับเดิมเดิมไม่มีรอยน็อตนะครับแบตเตอรี่ใหม่ด้วยนะครับอันนี้สำคัญเลยครับซื้อรถมือสองบางทีเราก็ต้องดูแบตเตอรี่นะครับไม่ใช่รถปี หลายปีแล้ว แบตเตอรี่หมดอายุแล้วนะครับก็ยังมาใส่อันนี้แบตเตอรี่ใหม่นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสาม Skyactiv นะครับอ่าเป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ รองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ อี สิบ นะครับเก้าเบนซินแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้านะครับอ่าประหยัดสุดๆนะครับ ด้วยขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งพันสามร้อย ซีซีนะครับให้แรงม้าอยู่ที่ เก้าสิบสาม แรงม้านะครับทำให้อัตราเร่งดีนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ นี่ครับซื้อรถที่ร้านผมนะครับสามารถเปิดดูได้นะครับดูได้นะครับ ทุกจุดทุกมุมนะครับรอยม้าต่างๆยังยังมีให้เห็นอยู่นะครับ คานหน้า ด้านหน้าครับเดิมๆนะครับคานหน้าเดิมซ้ายขวาเดิมนะครับ เดี๋ยวรอไปดูส่วนในจุดอื่นๆต่อกันนะครับ อ่าและอีกหนึ่งจุดนะครับนี่ครับยางขอบประตูนะครับ ดึงดูได้นะครับ สามารถดึงดูได้ทุกคันนะครับรถเก๋งจำเป็นต้องดึงดูไหมดึงต้องดึงนะครับดึงทุกบานนะครับ ดูจุดอาร์คต่างๆนะครับซื้อรถที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์นะครับไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับ เราสามารถดึงดูได้เลยครับยางขอบประตูทุกบานนะครับ นี่ครับดึงดูได้นะครับ ยางแน่นๆนะครับสภาพต่างๆสวยงามดูได้ไม่ว่ากัน รถสวยอยู่แล้ว นี่ครับรอยอาร์คต่างยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไปดูดูด้านนี้นะครับ ดึงง่ายนะครับเมื่อกี้ผมดึงออกไว้ก่อนนะครับ นี่ครับ จุดอาร์คต่างๆนะครับ จุดอาร์คต่างๆกลมๆสวยงามนะครับ อาจจะไม่เป็นระเบียบ จะไม่เป๊ะทุกช่องนะครับแต่ก็คือนี่คือรอยเดิมๆจากโรงงานนะครับ คมชัดนะครับไม่มีตื้นนะครับไม่มีตื้นไม่มีรอยทำใหม่นะครับ ดูครับชัด ทุกอาร์คนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในตัวรถออปชั่นต่างๆอุปกรณ์ต่างๆภายในรถกันต่อเลยนะครับ Mazda สองนะครับกุญแจของเขานะครับก็จะเป็นกุญแจแบบ Smart Keyless นะครับ นี่ครับกุญแจแบบ Smart Keyless นะครับพร้อมปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์อัจฉริยะนะครับ Push Start นะครับจะอยู่ด้านนี้นะครับ อ่าปุ่มจะอยู่ด้านนี้ หน้าจอแสดงผลนะครับจะเป็นในรูปแค วัดรอบตรงนี้นะครับจะเป็นในรูปแบบของอนาล็อกนะครับโอ้โหเลขไมล์น้อยมากเลยนะครับ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสอง กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ระยะที่เขาใช้งานมานะครับใช้งานน้อยมากเลยครับคันนี้นะครับ สภาพสวยๆแล้วนะครับ คอนโซลนะครับก็จะเป็นแบบคอนโซลหุ้มวัสดุหุ้มด้วยหนังด้วยนะครับเดินด้วยตะเข็บนะครับด้ายขาวนะครับเดินด้วยด้ายขาวนะครับสวยงามระบบแอร์เป็นสวิตช์ไฟฟ้าสามปุ่มนะครับ คอนโซลกลางนะครับ ระบบเกียร์ตัวนี้จะเป็นระบบเกียร์อัตโนมัติหก speed พร้อม manual sport นะครับนี่ครับ manual sport นะครับ เวลาเราใช้ manual sport เราก็ตบ เข้า D นะครับอยู่ที่ D เราก็ตบปุ๊บอย่างนี้นะครับอ่า เราก็สามารถปรับเปลี่ยนเกียร์เองได้เลยครับได้ด้วยตนเองนะครับอันนี้เขาเรียกว่า manual sport นะครับ ถ้าจะเป็น D ธรรมดาก็ ตำแหน่ง D นะครับอ่า ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นสวิตช์ควบคุมอัจฉริยะนะครับสามารถควบคุมเครื่องเล่นต่างๆนะครับเราก็ไม่ต้องไปเอื้อมมือ แตะตรงหน้าจอตรงนี้นะครับตรงนี้หน้าจอจะเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะครับสามารถ ทัชได้นะครับถ้าเราจะเลือกปรับฟังก์ชันต่างๆบนหน้าจอเราก็สามารถแตะตรงนี้ได้แต่ถ้าขณะขับขี่เพื่อความปลอดภัยของเราเองนะครับเราไม่ต้องเอื้อมมือไปจับตรงนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนโหมดตรงนี้ได้เลยนะครับอยู่ข้างลำตัวของผู้ขับนะครับ ตรงนี้เก๊กลางเก๊กับของเก๊กลางจะไม่มีนะครับจะมีเพียงแค่ช่องวางแก้วน้ำสามช่องนะครับสามช่องขนาดใหญ่ๆเลยนะครับ เครื่องเล่นตัวนี้เป็นเครื่องเล่นคู่ตัวของเขานะครับเล่นแผ่นซีดีได้นะครับแผ่นซีดีตรงนี้เสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับ ช่องเสียบไฟสิบสองโวลต์นะครับมีมาให้หนึ่งช่องนะครับ ยู เอส บี มีมาให้ถึงสองช่องเลยนะครับ นี่ครับ สวิตช์ควบคุมอัจฉริยะคือผมไม่ต้องไปเอื้อมสัมผัสหน้าจอเลยนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนโหมดตรงนี้ได้เลยครับมีระบบนำทางด้วยนะครับนี่ มีระบบเนวี่มาให้ด้วยนะครับ ถือว่าสะดวกสบายครับ นี่ครับการควบคุมการทำงานครับโยกได้นะครับ หมุนปรับได้นะครับสะดวกสบายครับอยู่ข้างลำตัวปลอดภัยแน่นอนขณะขับขี่นะครับเพดานสะอาดสะอาดสภาพใหม่ๆรถปี สองพันสิบแปด นะครับให้ดูนะครับสภาพใหม่ๆนะครับ นี่ครับมีกระจกส่องหน้ามาให้ด้วยนะครับนี่ มีให้ทั้งซ้ายขวาเลยนะครับ ช่องเก็บแว่นตาด้านบนไม่มีนะครับ อุปกรณ์ต่างๆใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเลขไมล์น้อยมากครับ สองหมื่นเก้าพัน หนึ่งร้อยสอง กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ อ้าวหลายคนว่าอ้าวแล้วเลข ความเร็วของรถดูตรงไหนดูได้ตรงนี้ครับนี่ครับที่เป็นเลขศูนย์นะครับตรงดูได้ตรงนี้แล้วก็ จะแสดงผลด้านบนด้วยครับอ่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็หน้าจอแสดงผล ดูง่ายครับ ฟังก์ชันต่างๆดูง่ายใช้งานง่ายๆที่นั่งตอนหลังก็สามารถพับเบาะลงได้นะครับเป็นพับแบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับนี่ครับโอ้สภาพสวยๆ เบาะนั่งนะครับยังสภาพใหม่อยู่เลยนะครับ นี่ครับอยากผมพับไปดูนะครับ นี่สามารถพับได้นะครับ หกสิบ สี่สิบแบ่งพับได้นะครับเก็บสัมภาระได้ อย่างจุๆเลยครับ